งงเป็นคนที่แปลกมาก เวลากินข้าวต้องมีท็อปเยอะๆนี่ ผัก ผักทอด เหี่ยวหมดแล้ว กว่าจะได้กินนี่ เที่ยงมั้ง ไม่กรอบแล้ว เลิกกรอบแล้ว อืม แล้วก็นี่ปลาทอด ตาตอนน้ำท่วมแหละ ปลามันเยอะ อืม ไม่กรอบแล้ว เดี๋ยวต้องเข้าอบใหม่ มันจะได้กรอบ หืม หมดกรอบหมดแล้ว ทำไว้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่กรีดยางเสร็จ อันนี้ปลาเค็ม เอาปลาส้ม ทำเองเนี่ย ปลาส้มทำเอง ก็กินได้ละ อร่อยมากด้วย เมื่อเช้าทอด ใส่ไข่ทอด ชุบไข่ทอด อร่อยกับพริกทอด โอ้ พอบเยอะจริง แล้วก็ว่าจะทำ เมื่อเช้าทำ ทำไอ้นี่ละ ขนม เมื่อ เมื่อเช้าทำขนมอันนี้ละ ขนมกล้วยทอด กล้วยฉาบ ทำกล้วยฉาบเมื่อเช้า เอ้า อันนี้แกงส้ม เอากล้วยฉาบฉันไปไหนแล้วนี่ นะ เมื่อเช้าทำกล้วยฉาบไว้ กล้วยฉาบไปไหน นี่ไง ไปเอามาให้ดูแล้ว เนี่ย อร่อยนะ เดี๋ยวเรากินให้ดู แต่ไม่กรอบแล้วนี่ อืม ก็ยังกรอบอยู่นะ อืม ยังกรอบอยู่ ไอ้ถ้าใส่ถุงน่าจะไม่กรอบเลย อืม ไม่กรอบอะ แต่อร่อย อืม อืม วันนี้อร่อย อืม แผ่นบางอะแต่กรอบ อืม อร่อยมาก อืม รอบนี้ทำกล้วยทอดได้อร่อย อืม หอมเนยมาก อืม อร่อยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ ออกกันมีคนมาหาเสียง เพื่อนพี่น้ำ จะเป็นสมาชิกอบต ก็เลยมาหาเสียง ว่าย้ายมาอยู่ที่นี่ยังอะไรนะ บอกย้ายแล้ว มีชื่อมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนอยู่สกลอ่ะ มีชื่ออยู่หนองคาย เวลาจะเรียกตั้งอะไรทีก็วิ่งไปหนองคาย อืม อร่อย จะไม่กินข้าวซะแล้ว อร่อยเกิน รอบนี้ทำกล้วยทอดอร่อยจริง อืม ปลาก็อร่อย ปลาทอด ปลาทอด หมักอันนี้ไว้ไง หมักเครื่องแกงไว้ หมักไว้เป็นอาทิตย์แล้ว เอามันทอด หมากก็แช่ตู้เย็นไว้ เครื่องแกงเผ็ด อร่อย มีผักทอด ไม่กรอบแล้ว มันอยู่นาน เอาตั้งแต่เช้าอะ ตั้งแต่เช้าแล้วไปปลูก ไปปลูกต้นไม้มา ไปทำได้วิธีปลูกมะเขือเทศมาใหม่ ก็เลยเอาต้นมะเขือเทศที่ก้าไว้อะ ไปปลูก ใบหม่อนไม่กรอบอะ แต่รสชาติมัน กลมกล่อม อร่อย ใบหม่อนทอด ปลา นี่ตัวไม่ใหญ่นะตัวใหญ่กินไปหมดแล้ว ปลาติดแหปลาติดติดแบบ เอาไปใส่ไว้อะตอนฝนตกอะ ยังได้กินนะ ปลาฟรีเขาเรียกปลาฟรี ปลาพักน้ำแรงเขาเรียก นั่นปลาส้มที่ให้ดูเมื่อกี้ให้ดูก่อนหน้าปลาส้มอร่อย ปลาส้มอันนี้ทำเองนะจ๊ะ อร่อยมาก พี่ยังชมเลยอร่อย เห็นไหมเดี๋ยวไปซื้อปลาสวายมาทำปลาส้ม อ่ะตอนแรกกินกินช้อนอยู่เลย กินมือดีกว่าอร่อย กินมือดีกว่าไม่ได้ใส่ถุงมือนะอย่าดราม่านะกินคนเดียว นี้พี่อยู่เวร วันนี้ทำอะไรเสร็จทุกอย่างแล้ว ว่าจะแต่งว่าจะแต่งหนังสือแต่ คิดไม่ออกให้ออกว่า จะแต่งอะไรดี สมัยก่อนนี่คือมันอยู่ในหัวดังในหัวนี่ปืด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 เลยนะ แต่งเรื่องอะไรก็แบบ อยู่ในหัวปืดปืดปืดเลยแต่พอมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับสังคมมากขึ้น ออกสู่สังคมมากขึ้น เลยในหัวมีแต่ ไม่มีเรื่องที่สร้างสรรค์ไง กิมจิกิมจิ อันนี้คือกิมจิ ทำไว้ เอาไว้นานแล้วแต่แช่ตู้เย็นไว้ อร่อย อืม อร่อยจริงกิมจิ เปรี้ยวสะใจ เปรี้ยวแบบได้ที่อ่ะ เปรี้ยวแบบกิมจิของแท้นะเวลากินกิมจิของแท้นะเราต้องปิดจมูกอืมนี่แหละคล้ายๆกัน